เว็บไซต์ AutoThailand ขอพาท่านเข้าสู่การทดสอบ Honda CR-V ใหม่สำหรับ Honda CR-V ใหม่ตัวนี้ได้รับการปรับเปลี่ยนตั้งแต่ด้านหน้าจรดด้านท้าย โดดเด่นด้วยไฟหน้าพร้อมไฟ daytime แบบ LED กระจังหน้าและกันชนหน้าหลัง ปรับให้ดูสปอร์ต พร้อมแผงใต้กันชนหน้าหลัง คิ้วฝากระโปรงท้ายแบบโครเมียมที่ให้ความหรูหราพร้อมล้ออลอยลายใหม่ ภายในห้องโดยสารของ Honda CR-V ใหม่นั้นก็ยังคงให้ความกว้างขวาง รูปแบบการจัดวางอุปกรณ์ยังคงเหมือนกับรุ่นก่อน โดยได้รับการปรับเปลี่ยนที่คอนโซลหน้าจะใช้วัสดุที่ดูดียิ่งขึ้น ตกแต่งด้วยลายไม้ลายใหม่ ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติแยกซ้ายขวาที่ได้รับการปรับตัวปุ่มควบคุมให้ดูทันสมัยมากขึ้น ระบบเครื่องเสียงหน้าจอสัมผัสขนาด 7 นิ้วแบบ Advanced Touch และยังมาพร้อมช่องเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆ ก็มีมาให้อย่างครบครันสำหรับ Honda CR-V ใหม่รุ่นที่เราทดสอบนี้เป็นรุ่นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตร Double Overhead Camshaft 175 แรงม้า 4 สูบ 16 วาล์วที่พัฒนาภายใต้เทคโนโลยี Earth Dream ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวที่เคยติดตั้งอยู่ใน Honda Accord ใหม่ ที่มาพร้อมระบบเกียร์ CVT รุ่นใหม่ นอกจากนั้น Honda CR-V ใหม่ยังมาพร้อมอุปกรณ์ความปลอดภัยอย่างครบครัน โดยจะมีส่วนที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากรุ่นเดิมก็คือ Honda Lane Watch ซึ่งเป็นระบบที่ติดตั้งอยู่ใน Honda Accord ใหม่รุ่นท็อปได้ถูกนำมาติดตั้งใน Honda CR-V ใหม่รุ่น 2.4 EL 4 Wheel โดยระบบนี้จะมีกล้องติดอยู่ที่กระจกมองข้างด้านซ้าย จะทำงานแสดงภาพมุมอับสายตาเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวซ้าย หรือใช้งานโดยใช้ปุ่มเปิด เรียกว่าก็สามารถช่วยให้ขับขี่ได้สะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ช่วงทดสอบ Honda CR-V ใหม่กับทีมงาน AutoThailand สำหรับการเดินทางทดสอบ Honda CR-V ใหม่ครั้งนี้ ใช้เส้นทางกรุงเทพอำเภอสังขะจังหวัดกาญจนบุรี ที่มีระยะทางรวมกว่า 700 กิโลเมตร โดยเริ่มออกสตาร์ทกิจกรรมกันที่โชว์รูมยูไนเต็ดฮอนด้าริมถนนราชพฤกษ์เริ่มกิจกรรมทดสอบด้วยการรับฟังบรรยายสรุปข้อมูลตัวรถและเส้นทางในการทดสอบ โดยใช้รถทั้งหมด 5 คัน แต่ละคันจะมีผู้ร่วมทดสอบถึง 4 ท่าน พร้อมสัมภาระส่วนตัว ซึ่งถือได้ว่าเป็นการทดสอบขับขี่ที่เรียกว่าใช้งานกันแบบจริงๆกันเลยทีเดียว โดยตลอดเส้นทางไปกลับนั้น จะมีจุดแวะพักให้มีการสลับผลัดเปลี่ยนการทดสอบ โดยในช่วงแรกนั้น ทีมงาน AutoThailand ขอนั่งเป็นผู้โดยสารก่อน จากความรู้สึกที่ได้นั่งเป็นผู้โดยสารนั้น เรียกว่า Honda CR-V ใหม่ก็ยังถือว่าเป็นรถที่มีความกว้างขวางใช้ได้ ตัวเบาะโดยสารด้านหลังนั้นค่อนข้างนั่งสบาย แต่อาจจะไม่ค่อยกระชับนัก เนื่องจากตัวเบาะค่อนข้างเรียบ อาจจะรู้สึกลื่นไถลบ้าง ตรงนี้น่าจะมาจากการออกแบบให้เบาะพับเรียบแบบ One Motion ที่สามารถเพิ่มพื้นที่การใช้งานด้านหลังได้อย่างอเนกประสงค์ โดยรวมๆแล้วถือว่ายังให้ความสะดวกสบายในการนั่งโดยสาร ซึ่งตรงนี้ให้ความรู้สึกว่าช่วงล่างของ Honda CR-V ใหม่นี้ให้ความรู้สึกนิ่มนวลกว่าเดิม อีกจุดหนึ่งที่ถือเป็นจุดเด่นก็คือการเก็บเสียงภายในห้องโดยสารนั้นถือว่าทำได้น่าพอใจ ทั้งที่ในบางช่วงนั้นได้มีการขับขี่ทดสอบในช่วงความเร็วสูง แต่ก็ยังสามารถเก็บเสียงลมจากภายนอกได้ดี แต่ตรงนี้จะมีเสียงที่ได้ยินชัดเจนก็คือเสียงของเครื่องยนต์เวลาที่เราเร่งเครื่อง หรือลากรอบทำความเร็ว โดยส่วนตัวของผู้ทดสอบแล้วถือว่าพอรับได้ เมื่อถึงจุดแวะพัก ทีมงาน AutoThailand จึงเปลี่ยนมาเป็นผู้ขับขี่ทดสอบสำหรับความรู้สึกที่นั่งในตำแหน่งผู้ขับขี่นั้นไม่ได้แตกต่างจากรุ่นก่อน เพียงแต่สัมผัสได้ถึงการตกแต่งที่ดูดีมีราคามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นวัสดุของคอนโซลกลาง และแผงประตูหน้า รวมถึงการประกอบที่ค่อนข้างเรียบร้อย ถือว่าทำได้สมราคา ส่วนความรู้สึกในช่วงการขับขี่ทดสอบนั้น เริ่มเคลื่อนตัวก็สัมผัสถึงพละกำลังของเครื่องยนต์ Honda CR-V ใหม่ ที่มาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ใหม่ สามารถถ่ายทอดกำลังได้อย่างต่อเนื่อง การปรับเปลี่ยนเกียร์ทำได้อย่างนิ่มนวล ตรงนี้ขอบอกว่าดีกว่าหลาย ๆ รุ่นที่เคยสัมผัสมาสำหรับความโดดเด่นของระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ตัวนี้ สามารถตอบสนองอัตราเร่งได้อย่างทันใจ และยังมีแป้น Paddle Shift มาให้ใช้งาน ปรับเปลี่ยนเกียร์ได้อย่างสะดวกสบาย ส่วนในช่วงที่ต้องขับขี่ภายในเมือง หรือต้องปรับเปลี่ยนเลนกันบ่อยๆ ระบบ Honda Lane Watch ที่ติดตั้งมาก็ช่วยเพิ่มความสะดวกสบายและความปลอดภัยมากขึ้น อีกจุดหนึ่งที่ Honda CR-V ใหม่ ให้ความรู้สึกจากการขับขี่ที่ดีขึ้นก็คือ การบังคับควบคุมและระบบช่วงล่างนั้นทำได้อย่างนุ่มนวลให้ความรู้สึกขับสบายและนั่งสบายทั้งด้านหน้าและด้านหลัง การทรงตัวในทางตรงที่ใช้ความเร็วสูง หรือแม้กระทั่งในทางคดโค้ง ก็ถือว่าทำได้ดีกว่ารุ่นเดิมสำหรับอัตราความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของ Honda CR-V ใหม่นี้ จากการที่เราสังเกตการทำงานของเครื่องยนต์นั้น ใช้รอบเครื่องยนต์ไม่สูงมากนัก บวกกับการส่งกำลังที่ค่อนข้างราบเรียบกับเกียร์ CVT ตัวใหม่ ตัวเลขที่ได้อยู่ที่ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจระดับหนึ่งเลยทีเดียว เพราะอย่าลืมว่าในการทดสอบครั้งนี้เรานั่งทดสอบกันถึง 4 คน ทีมงาน AutoThailand ขอสรุปแบบนี้ Honda CR-V ใหม่ ได้รับการปรับเปลี่ยนโฉมให้ดูทันสมัยหรูหราขึ้นจากโฉมก่อน ที่ถึงแม้รูปโฉมจะไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก แต่ในเรื่องของสมรรถนะการขับขี่นั้น เครื่องยนต์และระบบเกียร์ CVT ใหม่ สามารถตอบสนองการขับขี่ได้อย่างน่าพอใจ ทั้งในด้านอัตราเร่ง ความนิ่มนวล ความสะดวกสบายของอุปกรณ์ออปชั่นที่ให้มาครบ เรียกว่าถ้าเป็นแฟน Honda อยู่แล้ว แนะนำว่าไม่ควรพลาดที่จะได้ทดลองขับ Honda CR-V ใหม่ด้วยตัวเองเลยครับ